สวัสดีครับ ผมเอสถาเซนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเรามาแนะนำเว็บฟรีนะครับ เว็บตอบแบบสอบถามฟรียิมรีเสิร์ชนะครับยิมรีเสิร์ชนะครับซึ่งก็ให้ค่าตอบแทนได้พอสมควร นะครับผมนะฮะเป็นเว็บตอบแบบสอบถามครับนะฮะซึ่งก็อยู่มานานแล้วนะฮะแต่ค่าตอบแทนปานกลางนะครับไม่น้อย แล้วก็ไม่มากกำลังดีนะครับผมความสามารถของเว็บนี้ครับเรามาสะสมคะแนนทำแบบสอบถามทำแบบสำรวจครับนะฮะใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะ เมื่อคุณคลิกลิงก์นะครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมคลิกลิงก์สมัครนะครับ มันจะมาหน้าตาแบบนี้นะครับใช้ได้สำหรับทั้งสมาร์ทโฟนและ PC นะครับอย่าลืมนะฮะโทรศัพท์ก็ทำได้นะครับใช้เบราว์เซอร์ Chrome ปกติ นะฮะ แล้วก็ตอบคำถามไปนะครับ ตอบคำถามไปนะครับ จากนั้นคลิก here to continue ฮะมันก็จะมีฟอร์มเด้งมาอีกหน้าหนึ่งเนาะเราก็ปิดไป นะแล้วก็รอเวลานับถอยหลังนะครับ get link ครับผม นะปิดอีกหนึ่งรอบครับมันจะเป็นโฆษณาเด้งมานะ นะครับ อุ๊ยไปไหนละ กดผิดนะฮะ โอเคนะฮะมาแล้วนะครับสามารถสมัครด้วย Facebook ก็ได้นะครับใครที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรสมัครกดสมัครโดยใช้ Facebook แล้วทำตามขั้นตอนได้เลยครับเว็บเป็นภาษาไทยนะ หรือว่าเราจะเลือกลงทะเบียนอีเมลนะครับ เราก็ใส่อีเมลไปนะครับใส่อีเมลนะฮะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับแล้วกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็มาตั้งรหัสผ่านกันอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีไปยืนยันอีเมลนะครับรอดูผมจำไม่ได้แล้วรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนระบบนะฮะ อาจจะต้องไปเข้าไปอีเมลเพื่อยืนยันลิงก์หรือว่าล็อกอินได้เลยก็ลองดูนะครับผมตรงนี้นะครับวิธีการสมัครไม่ยากใส่แค่ไม่กี่อย่างนะครับหรือเลือกสมัคร Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผม โอเค เมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะหน้าตาแบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้นะครับผม เยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้จะเอาอะไรใช่ไหม วิธีการที่เราจะทำงานเนี่ย เราสามารถเข้ามาอ่านของรางวัลหรือเกี่ยวกับได้นะครับการวิจัยคำถามที่พบบ่อยอะไรพวกนี้สำรวจทั้งหมดนะครับ เรามาที่สะสมคะแนนครับนะฮะสะสมคะแนนหรือแบบสำรวจทั้งหมดก็ได้นะครับ2ปุ่มนี้อันเดียวกันนะครับ2ปุ่มนี้อันเดียวกันนะครับเราสามารถทำได้นะครับนี่มันก็จะมีแต้มมีคะแนนนะครับมีคะแนน คะแนนมากน้อยเนี่ยก็อยู่กับความยากง่ายและระยะเวลาที่ต้องทำนะฮะ เช่นนะครับสำรวจเฉพาะกลุ่มคะแนนก็จะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ สำรวจทั่วไป5แต้มนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเนาะ ยิมรีเสิร์ชใช้คุกกี้อันนี้ก็กดตกลงไปนะครับ การสำรวจอาจจะจบลงก่อนกำหนดนะครับ อันนี้เขาก็บอกรายละเอียดเนาะ เริ่มต้นทำคำถามนะครับคำถามนะฮะเป็นคำถามที่คุณจำเป็นต้องกรอกข้อมูลจัดไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการมีส่วนร่วมแค่นี้ <laughs> เราอยากจะขอมอบ5คะแนนเพื่อนำไปร่วมคะแนนสะสมเขาก็อาจจะให้เรามาคลิกแค่นั้นเองเป็นโหวต นะฮะเราก็ได้แล้วนะครับ5คะแนนก็ลอง refresh ดูนะฮะเมื่อกี้5735เนาะอันนี้5740นะครับเราก็สามารถเลือกทำได้ครับแบบสำรวจเร่งด่วนก็มีนะครับอันนี้เราสามารถส่งคำถาม ได้นะครับ ส่งคำถามได้นะครับ แบบสอบถามส่วนตัวก็มีนะครับอันนี้0คะแนนก็ไม่รู้จะทำทำไมนะฮะไม่แน่ใจนะครับผม มันก็จะมีนะครับทั่วไปนะครับเร่งด่วนนะฮะเร่งด่วนก็ ตอบแบบสอบถามเร่งด่วนแบบนี้นะครับ แล้วก็มาร่วมกันโหวตได้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาถอนเงินนะครับถอนว่ามันสามารถถอนช่องทางไหนได้บ้างมันทำอะไรได้บ้างนะครับผม อีกวิธีหนึ่งในการหาแต้มนะครับก็ นี่ครับ ชวนเพื่อนมาสมัครสมาชิกนะฮะรับคะแนนเพิ่ม10คะแนนหากเพื่อนของคุณสมัครสมาชิกผ่านการชวนของคุณและรับ เพิ่มอีก50คะแนนเมื่อเพื่อนของคุณสะสมคะแนนได้ถึง100คะแนนนะครับ เข้าใจเนาะไม่เข้าใจก็กด pause แล้วอ่าน นะครับผม อันนี้ก็คือลิงก์สมัครของเรานะลิงก์สมัครเอาไปให้เพื่อนสมัครนะครับผมเราสามารถกดคัดลอกได้แล้วก็ไปแชร์ตามกลุ่มหางานนะครับ ชวนเพื่อนโดยใช้โซเชียลนะครับ Facebook Twitter นะครับแล้วก็ Google Plus นะฮะก็มันก็กดไปมันก็แชร์ กดไปมันก็แชร์แบบเนี้ย นะฮะ ช้าเหลือเกินไม่รอเนี่ยครับมันก็แชร์แบบนี้นะฮะ ชวนเพื่อนด้วยอีเมลนะครับสามารถใส่อีเมลของเพื่อนไปได้นี่ก็คือเนื้อหาของมันแต่ชวนอีเมลก็ไม่มีใครชวนหรอกครับ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับเล่นเกมเพิ่มเพื่อรับคะแนนนะฮะอาจจะเป็นมันนี่เกมหรือเปล่านะฮะเราก็ ลองทำกันดูนะครับผมตรงนี้ นะฮะเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอเคมาทีนี้มาถึงเรื่องแลกของรางวัลนะครับแลกของรางวัลนะครับ อันนี้แจ้งเตือนนะครับการแลกของรางวัลจะต้องอัปโหลดรูปภาพบัตรประชาชนนะครับจะต้องเห็นเลขชัดเจนนะครับเพื่อใช้แทนรหัส ในการแลกของรางวัลครั้งต่อไปเนื่องด้วยตรงนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นความปลอดภัยแต่แล้วแต่ความสะดวกใจของแต่ละท่านนะครับว่า ชอบไหมแบบนี้นะครับ จะอัพรูปไหมหรือว่ากลัวในเรื่องความปลอดภัย นะฮะก็แล้วแต่ท่านนะครับ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมหนึ่งเพื่อกำจัดบัญชีปลอมนะครับ ก็คือแบบ ปั๊มอะนึกออกไหมปั๊มอีเมล ปั๊มอีเมลมาสมัครต่อปั๊มอีเมลมาสมัครต่ออะไรเงี้ยนะครับคนมันโกงไงมันมีหลายวิธีนะครับเขาก็เลยให้เราอัพบัตรประชาชนเนี่ยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อเช็คด้วยนะครับ เพื่อการจัดทำภาษีเมื่อมีการเพิ่ม ใช้พร้อมเพย์หรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเบิกเงินนะเบิกผ่านพร้อมเพย์ได้อะไรเงี้ย เพื่อการเป็นยืนยันมาตรฐานของเรากับสมาคมวิจัยการตลาดนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นผลวิจัยจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาโพลมาให้ตอบกันมั่วๆนะฮะ อ่ะ อันนี้รหัสผ่านเข้าสู่ระบบนะฮะ วันเกิดนะฮะ อ่ะ แล้วก็เลือกบัตรประชาชนนะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดไว้แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะฮะ จากเมื่อกี้ผมอัพรูปบัตรประชาชน แล้วก็กดล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านกฎใหม่ให้ดูหลัง 25 ธันวา อันนี้นะวันที่ 30 นะครับ นะฮะประกาศนะครับ คะแนนที่ใช้ในการแลกของรางวัล PayPal หรือ PayBy นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของเขานะครับ PayPal นะPayPal หรือ PayBy เนี่ย ใช้100 บาทเนี่ยใช้ 644 แต้มนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ200 บาทก็ใช้1,000นะครับ400 บาทก็ใช้ 2,450นะส่วนลดพิเศษหากแลก PayPal หรือ PayBy มูลค่า 400 จะได้รับส่วนลด 261 คะแนนเหลือเพียง 218 นะครับ จาก 24 นะครับเราจะได้ส่วนลดนะครับ ถ้าเราแลกเยอะนะครับผมนี่ประกาศยกเลิกของรางวัลเติมเงินมือถือ AIS และ True นะครับ ตรงนี้ก็จ่ายเฉพาะ dtac นะครับผมมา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  อันนี้มันก็มีหลายอันเนี่ยลาย gift code เห็นไหม PayPal นะครับ เติมเงินมือถือ dtac นะครับ บัตรเงินสด True Money บัตรเงินสด True Money นี้ไม่ใช่ True Wallet นะครับ เป็นบัตรเติมเงินนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้นะครับผม เป็นเงินไม่ได้นะครับ บัตรกำนัลเซ็นทรัลนะครับ บัตรกำนัลโรบินสันนะฮะ บัตรกำนัลชมภาพยนตร์นะครับ ของรางวัลอื่นๆนะฮะ อันนี้ก็ไปดูกันได้ แต่วันนี้ผมจะพามาถอน PayPal นะครับผม อ่ะ นี่ผมก็คะแนนที่ใช้นะครับ 2,189 จากประกาศมันเป็น 2,450 เป็นส่วนลดนะครับผม เสียดายเนาะถอนเป็น True Wallet ไม่ได้นะครับ ใครที่ยังไม่มี PayPal ก็ไปหาสมัครกันได้ คลิปผมมีอยู่ในช่องนะครับ วิธีการสมัคร PayPal นะฮะ ตรงนี้นะครับอีเมล PayPal นะครับผม ตรงนี้นะครับ ผมก็กดยืนยันเลยปึ้ง เราได้รับคำขอแลกเปลี่ยนนะครับ คะแนนสะสมของท่านแล้ว ของรางวัลจะถูกจัดส่งภายใน 20 วันเอานานพอสมควรนะฮะกรุณาตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนสมาชิกนะครับ แลกเปลี่ยนคะแนนสะสมทางอีเมลของท่านนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะยังร่วมงานกับ Yim Research นะครับเขาก็ให้ตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนเฉยๆนะครับ ใส่ให้มันถูกต้องนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนก็คลิกที่นี่นะครับ ก็ดูเอานะครับผมอันนี้เขาก็ให้เรากลับไปหน้าหลักเนาะ นะครับผมแต้มมันก็ถูกหักไปแล้วนะฮะแล้วก็รอนะครับรอประมาณ 20 วันอย่างที่เขาบอกนะครับผมซึ่งผมก็เคยถอนมาแล้วนะครับผมเข้า PayPal อย่างนี้นะครับ ผมก็เคยถอนเข้า PayPal มาแล้ว แต่ว่าประวัติเนี่ย หาให้ไม่ได้เลยไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะฮะนานแล้วนะครับ ก็ถอนบ้างไม่ถอนบ้างตรงนี้นะครับผมก็สามารถดูกันได้นะครับผมโอเคนะฮะตรงนี้สำหรับเว็บ Yim Research นะครับทำแบบสอบถามฟรีนะครับ ผมเดาว่ามันน่าจะเป็นของไทยนะครับ เพราะผมเคยไปเจอหนังสือ เคยไปเจอมันอยู่ในหนังสือนะครับ Yim Research เนี่ย นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับสำหรับ Yim Research นะครับผมสวัสดีครับ